บัดนี้วันที่20มีนาคม2568เป็นวันที่77ที่ข้าพระเจ้าพระสัรตะพูรร้ดับขอถวายเสียงสวดสายายพระสูภผลิตละมต์ต่างๆถวายเป็นพทุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาและครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพระเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระลึกลได้มีสมาธิจดจ่อในขรนะพเัญา ในบทสวดอย่างต่อนเนื่องด้วยเธอบทที่หนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจาักวาเรสุอัตราคัสฉันตุเทวตาสัทธังมามุวิราชัสสุนันตุสักขโมคะทังสเคกาเมจรูเปคิวิศีคราตะเตจันตลิเขวิมาเนทีเปละเถจักคาเมกรุวนัคคาน ขีหาวัตถุมหิเขคเตพุยภูมามชย,ยันตุเทวาชรัทธวิชเมยขะบกันทัพนาคาตินถันตาสันติเกยังมุนิวระวัชนังสาธะวเมศุนันตุธรรมะสวนาการวอายาัมพัทันตาธรรมะสวนาการวอายัมพัทันตาธรรมะสวนาคารวอายัมพัทันตาบทที่สองบทบูชาพระตนะตายอยินวีนาสกาเลนะพุทธังอภิปชชยามะ อิมินาสกาเลนะาธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเลนะาสังคังอภิปูชยามะบทที่สามบุกราพัฒนาไตาอรหังสัมมาสัมพุทโธพะควาพุทธังภควันตังอภิวาทนี้สวางครับโละวตาธโมธรรมังน้ำสมาณิสุปฏิปันภวโตสาวกาสังโคสังคังน้ำมนัน บทที่สี่บทสวดนามกาสิทธิคาถานาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะบทที่ห้าบทสวดไกรสนะคมนปปาถาพุทธังสารนังคัจฉามิทำมังสารนังคัจฉามิสังฆังสารนังคัจฉามิทุเดียปิพุทธังสารนังคัจฉามิทุเดยยมีทำมังสารนังคัจฉามิ ทุติยมปิสังคังสรนังคัจฉามิตัดยมปิพุทธังสรนังคัจฉามิตัดยมปิธรรมังสรนังคัจฉามิตัดยมปิสังคังสรนังคัจฉามิบทที่หกบทสวดสัจจกิริยาคาถานาทิเมสรนังอัญังพุทโทเมสรนังวังเอเตนะสัจจวเชนะสุทิเมหโตุสพทานาทิเมสระนังอัญญ์ทมโมเมสรนังวัง เอเตนะสัจจะวเชนะโสติเมโหต,ตุสัพพทานาทิมเมสระนังอันยังสังโฆเมสระนงังวะังเอเตนะสัจจะวเชนะโสติเมโหตุสัพพทาบทที่เจ็ดเปิดสวดมหาสมัยสูตรเอวัณเมสุตังเองกังสัมยังภะคะวาภาณัสยังภะ่วาว สเกสุวิหารติกกัปิลาวัตุสมิงมหาวเนมหฮาตาภิกุสังเคนะสัททิงปัญจมาเตหิภิกุสเตหิสภเเหวะอรหันเตหิทัศหิโลกาธาตุหิเทวตาเยคุเยนะสันนิปริตาโหติภักขวันตังพัสนายกภิกุสังคัญจักอาตโขสตุนางสุธาวาสกายิกานางเทวนาเอกาตโขสิอายังโขภักขวา กสุวิหารติกาเป็แล้ววัตถุเสนิงมหาวเนมหาตาพิคุสังเคนัสติงปัจจนาเตหิพิคุสเตหิสตเฮวะอรหันเตหิทัหิเจโลกธาตุหิเทวตาเยปุยนะสันลิปิตาโหติภะคะวันตังทัศนายะพิคุสังคันจะยานูนะมยันปีเยนะภะคะวเตนุปัสสังกเมยยามาอุปสังกมิตวาภะคะวโตสันติเกปาเจกะคาถาภาเสยยามาติอัตโขตาเทวตาเสยยถาปิมาณทะละวะ ปุร an ิโสสัมมินชิตังวาพาหังภาษารรยปภาษาลิตังวาพาหังสัมมินเชยยะเอวเมววสุทาวาเสสุเทวเวสุอันตรายิตาภควโตปุระตปาตัลหังสุอัตโขตาเทวตาภคะวันตังอภิวาเทตวาเอกะมันตังอัตฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภคะวโตสันติเกติมังคาถังอภาสิมหาสัมโยปวนสัมมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหาอิมังธรรมสัมยังทกิจายวาอปราชิตสังคันติ อัตโคอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสสิตัตตะลาภิขโวสมาถังสุจิตังอัตโนุสุกามังสุสารสาระติวะเนตังใชเหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติอัตโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิเฉตวะขีลังเฉตวะปาลีคังอินทะขีลังโอหะจัมเนชาเตจรันติสุทธาวิมลาจักมาตาสุธันตาสุสูนาคาติ อ,อปปาตาโขอปาราเทวตังขวโตสันติเกอีมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธัทงสรารนังขตาเสยเตคมิสันติอป,ปายภูมิงปะหายะมนุสสังเทียงเทวกายังปริปูเรสันติติอาตาโขภควาภิกขุอมันเตสิเยภูเย,ย,ยนะพิขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาเยปุเยนะขตาสันติปฏิตาโหติภักตถาคตังทัศนายภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเฮสุปติปาาารธรรมทังอรหันโตสมะสังพุทธา เตสัมปพระกวันตานางเอตตะปรมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาอเหตสุงเสรยะทาปิมานะละวาสัปิมายาหังเอตาระคเยปิเตพิกเวทิสันติอนาคตมัทานนางอริหานโตสัมาสัมพุทธาเตสัมปีพระวันตานางเอตตะปรมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาภรวิสันติเสริยะทาปิมยาหังเอตาระคอาจิคิสามิพิกเวเทวกายานางนามานิกิตติสามิพิกเวเทวกายานางนามานิ เทศสิสามีพิกเวเทวกายานังนามานิตังสุนัถาสาตุกังมนัสิกะลนธาพาสิสามีติเอวัมพันเตติโคเตพิกุภควะโตปจัตสูสุงพัวะเอตาทวจาสิโลกัมนุษกสามียถาภูมันตัสสิตาเยสิตาคีริคัพพลังปะหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสัตลีนาลุมะหังสาปิสังภูโนโพธากัมมณ์สาสุทธาวิปัสสนาาวิลาพิญโยปัญจสติยะตวาวเนกาปิละวัทเว ตโตอามาตยิสัทธาสสเกสสเนระเตเท,ทวกยายยภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตชะอตัตตปะมะเกรุสุตวะพุทธศาสาสนังเตสัมปาทุระหุยานังอนุาสานาทสนังอัปเปเกสตมัทธคุงสหสังอัทธสัตตรินสตังเอเกสหัสานังอนุาสานาทักสงอัปเปเกนตมัทธคุงที่สาสภาพุทธาหงุงตันจะสัพังอภิญญายะกวะคีตวานชัชคุมาตโตอามาตยิสัทธาสเกสสเนระเต เทวกายะอภิกันตาเตวิชาณถาภิกขะโวเยวหันกิติยสนิขิราหิอนุปุพสโสสัตตหัสสาวิยาขาภูมมากาปิละปัทวาอิทิมันโตสุติมันโตวันละวันโตยะสัตสีโนโมทัมนาอภิการมุงภิกขุนังสมลติงวะนางชะสหัสสาเีมาวตายะขานานัตวานิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันละวันโตยะสัตสีโนโมทัมนาอภิการมุงภิกขุนางสมลติงวะนาง สาตาคีาติสหัสายขานนาตวันิโนอิทธิมันตสุติมันตวนะวันโตยะสสิโนโมธมานาอภิกาโมภิขุนางสันมิติงวะนางอิเจเตโสรสสหัสายขานานาตวันิโนอิทธิมันตสุติมันตวนะวันโตยะสสิโนโมธมานาอภิกาโมภิขุนางสันมิติงวะนางเวสามิตาปัญจสัตตาสายขานนาตวันิโนอิทธิมันตสุติมันตวนะวันโตยะสสิโน โมทัมนาอภิการมงพิกูนางสมิตินวะนางคุณพิโรราชคฮิโกเวปุลสววิเนสวังพิงโยนางสตาสหัสสังยสักยคานังไปยุปัสสติคุณพิโรราชราชคฮิโกโสปะคะสมิตินวะนางปุริมาจากทิสังราชทคตโถภาษาสติทันทักพนางอธิปฏิมหาราชยศสิโสปุตตาปิตสากพระวอินทมานามหชภราอิทิมันโตสติมันโตวนาวันโตยศสิโน โมทัมนาอภิกาโมภิขูนังสัมมิติงวันังทักกินังจทิสังราชาวิรุณโหตัสสะสติกุมพันธนังอธิปฏิมหาราชายสัศิโสกุตตาปิตัสสะพระหูลอินทมนานามหาทละาอิทิมันโตสุติมันตวนาบันตุยะสัสิโนโมทมมนาอภิกาโมภิขูนังสัมมิติงวันังปัจิมันจทิสังราชาวิรุปโขปัสสะสตินาคานังอธิปฏิมหาราชายสัศิโส ปุตตาปิตัสสาพระหัวอินทมานามหัพลาอิทธิมันตสุติมันตุวนะวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกาโมภิกขูนางสันม,มิติงวนังอุตตะรันจทีิสังราชากุเบโรตับภาษาสติยัคขานังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสสาพระหัวอินทมานามหัพลาอิทิมันโตสุติมันตุวนะวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกาโมภิกขูนางสันมิติงวนังปุริมะที่สังคตระโททิเนนาวิรุหกโก ปฉิเมนะวิร,ะรูปโคกูเวรุตลังทิสังจาตารุตีมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาท,าทัทธันละมานาอัตถังสูนเนกาปิละวัทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาควรจจนิการสถามายากุเตนทูเวเตนทูวทิภูจ,าาจากักวิภูโตสหจกกันทนกามัสิโฉจิมุมันทุนิมันทุจักปนาทโถปมัญโยจักเทวสูโตาจามาตาลิจิตเสนโนจากจักขันทพโณนโรราชาชนองสโค อาคูปัญจัโคเจวติงพารุสุริยวัชสาเอเตจัมเยจัตราชานโนคันทัพพาสหราชุพิโมธมานาอภิกามงพิกูนางสัม,มิติพิงวะนางอาทาคูนาภาษานาคาเวสาราสากาัตชกากมพารสัตราอาคูปยาคาสหายติพิยาม,มุนาตัลธา,าจาอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคสุปขะสัมฤติติงวะนาง เยนะคะราเชษฐาสาฮัลันติทิพานพิชาปกิวิสุทธจักรขเวหายาสาเตวันอมัปปตาจิตราสุปนัปฏิติเตสนามังอภยันตทานาคราชาณราสีสุปนโตขิมมะกาศีพุทโธสันหาหิวาจาหิวบาวะหะยันตานาคาสุปนนาสารนามักังสูพุทธังชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังสุราสิตาพาตโรวาสวัสเศตอิทิมันโยยัสสิโน กาละกัญชามหาพิสมาอสุราธนาเวทสาเวปาจ,จิติสุจิติจักราราโทนมุจีสหสตันจะกรภิกุตานางสเพเวโรจานามก,กาสันนายิตวะพลิงเสนางลาหุพัฒนุปาคมุงสมโยธานิพัันเตภิกถึงนางสมุติงวนงางอาโปจเทวาปทวีจะเตโชวายุตถาคมุงวรุณาวรุณา,า,ทาเทวาโสโมจัตยสศสาสหะส เมตตากรุณการิกาอาภูเทวยัสสีโนทัศเดชทัศธากายาสเพนะนัตตะวณิโนอิทธิมันโตสุติมันโตวันะวันโตยัสสิโนโมทะมนาอภิการมุงภิกขูนังสัมิติวานังเวทูจะเทวะสาลีจะาอสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสเทวาจันทมากูปุรคิตาสุริยะสุปนิสเทวาสุริยะมาภูปุรคิตานักขานิปุรคกิตวาอากูมันทวราหกา วสุนางวาสโวเศโทสโคกะค้าปุรินทะโททัศเศัษฐากายาสภพนันตวานิโนอิทิมันตัวชุติมันตววนะวันตยัสัตสิโมโมทมานาอาภิกามงุงภิกขูนางสมมิติวะนงางอาถาภูสาภูเทวชะ,ละมลมคีสิขาริวะอริทกกาจโรชาจาาอุม,มาปุาภาลิพาสีโนวรุณาสะธรรมาจะอาจุตตาจะอเนชกาสุเรยะลุจิลาอาภูอาภูวัสโวเนสีโน ทัศเศตษทัศธากายาสภะน,นัตตะวานิโนอิทธิมันตสุสติมันตวนะันวันตยสะสัตสิโนโมุมามนาอาภิการมุภิขูนังสัมิติวะนาง <c oughs> สมานามหาสมานามนุษสามนุสุตมา,มาคิดทาปทุสิกาอาคูอาคูาคมนโนปทุสิกาอาถาคูหะระโยชนเทวาเยเจจโลหิตะวาสิโนปารคามหาปารคาอาปูเทวยะาสาัตสิโน ทัาเศษิัศทางกายาสเพนานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตสุติมันโตวันนะวันโตยะสัตสีโนมทัะนาอภิการมงภิกขุนางสด็จติวนาสุกากะปุหาอรุณาอภกูทะสาสหะโอทาตขัยยะหาปาโมขาอัภูเทวาวิจักขนาสถามตตหาราคาชามิจกาจัตยะสัตสีโนฐนะยังอาคาปัจุณโนโยทิสาอภิวัสติทัาเศรษิัศทางกายาสเพนานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตสติมันโตวันนะวันโตยะสัสีโน โมทมานาอภิกรมูพิขูนางสัิติงวนางเขมิยาตุสิตายามากักาจัดยาสัสสิโนสัมพิตการามเสเศษาชุตินามาจาอาสวายิมานารติโนอากูอาถากูปรนินมิตาทัศเศรษิจธากายาสเพนานัตตวันิโนอิทิมันโตสติมันโตวนาวันโตยาสัสสิโนโมทมานาอภิกรรมูพิขูนางสันลิติงวนางเสถเเตเทวนิกายาฉัดสเพนานัตตวันิโน นามันวยเยนะอาคันฉงเย,ยจันเย,ยสติสาสหาปะปวุติชาติมัคขีรังโอคาตินะนัมมาสวังทักขิโอคาตารังนาคังจันทางวอสิตาติตังสุพรมมะปรมตโตจาปุตตาอิทิมโตสหะสันนังกุมารโอติโสจารโสบาคะสัมมิติงวะนางสหสัสพ,พัมมะรโลกานังมหาพรม,มะพิติณทติอุปป,ปันโนสุติมัตโตพิสมากายโยยสัตสีโสทัศสถฐอิระอาคูปเจกะปัวสวัตติโนเตสะจารุมชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เจัสััยพิกันเตสิงเทเทเวสพรามเกมาลสินาภิกามิปัสสะกันหัสมันทียังเอทะคันทะคันทะราเคนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาเรถมาโวมูลจิธาโกจินางอิติตถามหาเสโนกันหาเสณะเปสยิปานินาตะมะหาจัสรังกาตะวะเพรระวังเยถาปะวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโกตถาสุวัจทาวติสังบุทโอะสยังวัสเซ ปัญจสพังอภิญญายะาวะวะคิตวานักคุมาตโตอามันตย,กกยิสัทธาสัสเกสัสเนระเตมารเสเนา,าภิกันตาเตวิชานถาภิกขโวเตจะอาตปรมากะกุงสุตวาพุทธศาสาสนังวิตราเคหิปกกามงเนสังรม,มันปีอันชยุงสัพเพวิชิตสังฆามาพยาติการยศสีโนโมทันติสาภูเตหิสาวกคาเต,าาเตชเนสุตาติ